มาดูที่ก้านไฟเลี้ยวฝั่งขวานะครับของ BYD Atto 3 ครับว่ามีฟังก์ชันอะไรซ่อนอยู่บ้างนะครับ โดยฟังก์ชันแรกเลยก็คือตามชื่อเลยครับก้านไฟเลี้ยวนะครับ ผลักขึ้นเป็นเลี้ยวซ้ายครับ ผลักลงเป็นเลี้ยวขวาครับ อันนี้ก็คือฟังก์ชันปกตินะครับ หรือว่าผลักครึ่งหนึ่งแบบนี้ เพื่อเปิดไฟเลี้ยวแบบ 3 ครั้งแล้วก็ปิดไปนะครับ ส่วนการเปิดไฟหน้านะครับ บิดที่บริเวณปลายก้านครับปึ๊บ1ครั้งนะครับ ที่อยู่ตัว A คือไฟออโต้ครับ เมื่อเข้าอุโมงค์ไฟเริ่มมืดนะครับ หรือว่าเข้าอาคารจอดรถ ท้องฟ้ามืดแล้ว 5-6 โมงเย็นเขาติดเองเลยครับ หรือว่าจะเปิดเองก็ได้ครับ อันนี้คือไฟหรี่ แล้วก็ไฟหน้าแบบเปิดเองนะครับ แบบแมนนวล แนะนำว่าตั้งออโต้ไว้เลยครับ หลายๆท่านจะได้ยินเสียงให้เปิดไฟลำแสงต่ำครับ ก็คือแนะนำให้เปิดไฟออโต้ไว้เลยครับ และเมื่อไฟหน้าเปิดอยู่นะครับ เราจะสามารถเปิดไฟตัดหมอกด้านหลังได้ด้วยนะครับ รถ BYD มีแค่ไฟตัดหมอกด้านหลังนะครับ ตัว Atto ก็จะอยู่บริเวณตรงกลางใต้แผ่นป้ายทะเบียนครับ บิด1ครั้งครับ สัญลักษณ์ไฟตัดหมอกด้านหลังติดขึ้นแล้วนะครับ ในหน้าจอ นี่ในหน้าจอนะครับติดแล้ว โอเคครับ เวลาปิดก็บิดขึ้นอีก1ครั้งครับ เดี๋ยวเขาจะเด้งปิดครับ เวลาเปิดไฟสูงครับผลักไปข้างหน้า ไฟสูงจะติดนะครับ เวลาจะปิดผลักอีก1ครั้ง หรือว่าเปิดอยู่นะครับ เวลาจะปิดผลักเข้ามาครับ ก็ปิดได้เหมือนกัน ถ้าไม่ได้เปิดอยู่ครับ ถ้าผลักเข้ามานะครับ ดันเข้ามานะครับ จะเป็นการกระพริบไฟสูงครับโอเคครับ ระบบไฟหมดแค่นี้นะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับ ที่อยู่บริเวณปลายก้าน เห็นไหมครับ สัญลักษณ์ที่อยู่ปลายก้านนะครับ ลองกดดูนะครับ จะเป็นเลขไมล์ทั้งหมดครับ แล้วก็ Trip A Trip B ครับ ODO คือเลขไมล์ทั้งหมดของคันนี้นะครับ แล้วก็ Trip A ครับ ถ้าเราต้องการ Reset Trip นะครับ ให้เรากดค้างไว้ครับ เขาจะ Reset ไปที่0นะครับ เผื่อเราต้องการที่จะรู้ว่าเส้นทางที่เราจะเดินทางไปนั้นกี่กิโล เราก็สามารถตั้ง Set Trip ได้นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของก้านไฟเลี้ยวของ BYD Atto 3 ครับ